สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาพักที่โฮมสเตย์นะครับทุกคนชื่อว่ารัตนบุรีโฮมสเตย์นะครับทุกคนอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับทุกคน หู วิวหลักล้านครับทุกคน เป็นโฮมสเตย์นะครับผมก็มีพักได้ตั้งแต่ 2 3 4 หรือ 5 คนก็ได้ครับ จะมาเดี่ยวมาเป็นครอบครัวกับเพื่อนหรือเป็นหมู่คณะก็ได้ครับทุกคน ส่วนเรื่องอาหารนะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่ทะเลนะครับ มากินปูแล้วก็มาดูเหยี่ยวครับ ในช่วงกลางวันนะครับทุกคนทางหลังของโฮมสเตย์นะครับก็จะมีล่องแพนะครับ พาไปดูเหยี่ยวครับ ก็จะเป็นลักษณะทะเลแบบเป็นน้ำกร่อยนะครับ ก็จะมีต้นโกงกางซ้ายขวานะครับ แล่นไปนะครับ ได้บรรยากาศของกลิ่นไอทะเลนะครับ ทุกคนสวยมากเลยครับผม ประทับใจจริงๆครับทุกคนมากินปูแล้วก็มาดูเหยี่ยวนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการแล่นแพออกไปดูเหยี่ยวนะครับ ทุกคนเหยี่ยวเยอะมาก ตอนแรกผมคิดว่าเหยี่ยวประมาณ 10-20 ตัวเป็นร้อยครับ ใช้คำว่าฝูงเหยี่ยวเลยครับทุกคน แล้วก็บินใกล้ตัวเรามากเลยครับ เพราะว่าทางคนขับนะครับเขาก็จะเอาอาหารมาโยนนะครับ เป็นพวกเศษไก่เงี้ยครับ แล้วก็เหยี่ยวก็จะลงมากินนะครับ ทุกคน ก็จะบินฉวัดเฉวียนอยู่บนหัวเราครับทุกคน บรรยากาศยามเย็นสวยมากเลยครับผม ตอนที่ไปล่องเรือนะครับ ไปดูเหยี่ยวครับทุกคน ส่วนตอนคืนว้าวครับ วิวหลักล้านครับทุกคน หูนึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคน ทรงก็จะเป็นทรงหลังคานะครับ เหมือนแบบ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นแบบ ผมนึกถึงเรื่อง EQ ซังครับทุกคนที่สมัยก่อนที่ดูตอนเด็กๆครับทุกคน และคราวนี้พอมาประดับไฟตอนยามค่ำคืนครับทุกคนโอ้โห นึกว่าอยู่สวนสวรรค์ครับทุกคน ดีมากครับ แสงไฟสะท้อนน้ำอีกครับทุกคน คือบรรยากาศ feel กลางวันกับกลางคืนต่างกันมากเลยครับทุกคน กลางวันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบสวยๆ เหมือนภาพวาดนะครับ ตัดกับสีของฟ้าของท้องฟ้าของเมฆก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ แต่พอมาตอนคืนผมว้าวเลยครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วครับทุกคนก็มีปูนะครับ ซึ่งเป็นอาหารหลักนะครับทุกคน ยังไงฝากที่นี่ด้วยครับทุกคน ถ้ามาเที่ยวจันทบุรีนะครับ ที่รัตนบุรีโฮมสเตย์นะครับ ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทุกคน หูสวยจริงครับทุกคน ปักหมุดมานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคน ราคาย่อมเยาครับ เอื้อมถึงได้ครับทุกคน ใช้ชีวิตที่มีความสุขนะครับ ทุกคน อย่าลืมออกไปเที่ยวกันนะครับผม สวยจริงครับทุกคน รัตนบุรีนะครับ สวัสดีฝันดีครับผม